Hello, good afternoon, student in ประถม three. Welcome to English class. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วันนี้คาบสุดท้ายเรามาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Kru Nur สำหรับในวันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อ Around School. Around School. Around แปลว่ารอบๆ School แปลว่าโรงเรียน Around School ก็คือรอบๆโรงเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้และบรรยายเกี่ยวกับโรงเรียนของเรากันนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับ school subjects กันก่อนนะคะอ่าเราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะว่า school subjects ก็คือวิชาต่างๆที่เราเรียนกันที่โรงเรียนอ่ะเราทบทวนกันนะคะว่ามีวิชาอะไรบ้าง ค่ะ นักเรียนอ่านออกเสียงคำศัพท์ตามคุณครูเลยนะคะ วิชาแรก Thai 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 ภาษาไทย วิชาที่สอง English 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 ภาษาอังกฤษ วิชาที่สาม Art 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 ศิลปะ วิชาที่สี่ Math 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 คณิตศาสตร์ วิชาที่ห้า Music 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 วิชาดนตรี วิชาที่หก พี อี พี อี พี อี สุขศึกษา พละศึกษา วิชาที่เจ็ด Science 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 วิทยาศาสตร์ วิชาที่แปด Social Studies Social Studies Social Studies สังคมศึกษา ค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเอาใบงานขึ้นมานะคะ เปิดไปหน้า สิบเอ็ด เรื่อง Around School นะคะเอาคำสั่งให้นักเรียนวาดภาพโรงเรียนของนักเรียน และระบายสีให้สวยงาม พร้อมเขียนบรรยายโรงเรียนอ่านักเรียนดูข้างบนก่อนนะคะเอาในช่องสี่เหลี่ยมข้างบนให้นักเรียนวาดภาพโรงเรียนของนักเรียนนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามอ่าส่วนข้างล่าง เราจะต้องเติมอะไรบ้างอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะอ่ะนักเรียนดูนะคะ เขาบอกว่า Hello my name's อ่า ส่วนนี้นักเรียนจะต้องใส่ชื่อของนักเรียน อ่า ชื่อว่าอะไรนักเรียนใส่เลยนะคะ ต่อไป am blah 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 years old อ่า ตรงนี้ก็คือให้เติมอายุ อ่า นักเรียนใส่ตัวเลขไปเลยนะคะ นักเรียนอายุเท่าไหร่ อ่า ต่อไปบรรทัดที่สองเขาบอกว่า I study in ประถม three at บ้านกูวิง School ฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่โรงเรียนบ้านกูวิง อ่า ต่อไปบรรทัดที่สาม My school is blah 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 อ่ะ ให้นักเรียนเขียนบอกนะคะว่าโรงเรียนของนักเรียนเป็นอย่างไร อ่า big or small อ่า ใหญ่หรือว่าเล็ก ต่อไปนะคะ there are blah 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 classrooms อ่า there are แปลว่ามี จุดจุดจุด classroom แปลว่าห้องเรียน อ่า นักเรียนนับเลยนะคะว่าในโรงเรียนของเรามีห้องเรียนทั้งหมดกี่ห้อง ต่อไปเขาบอกว่า in the morning I study อ่า ในตอนเช้า ฉันเรียน อ่า นักเรียนเขียนนะคะว่าในตอนเช้า อ่า นักเรียนเรียนวิชาอะไรบ้าง อ่า ใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไป in the afternoon อ่า แล้วก็ในตอนบ่าย อ่า นักเรียนก็เขียนนะคะ I study อ่า ฉันเรียน เรียนอะไร นักเรียนอย่าลืมนะคะ เขียนว่า I study ด้วย แล้วก็ใส่วิชาที่นักเรียนเรียนในตอนบ่าย ค่ะ สุดท้ายก็จบด้วย I love my school I love my school ก็คือฉันรักโรงเรียนของฉัน อ่า ข้อมูลทั้งหมดนักเรียนเขียน อ่า โดยการทบทวนคำศัพท์ที่เราเคยเรียนผ่านๆมาแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.